สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ ในช่อง outside the box นอกกรอบนะครับทุกคน วันนี้เราก็ได้ 2 ผู้รับเชิญมาเพิ่มนะครับ <laughs> นี่ก็คือน้องอะไร
เก้าครับ
อันนี้ก็คือใครเนี่ย แม่ผมเอง <laughs> เราจะมาเล่นเกม
ใช่ครับ
เรียกว่าใครพูดผิดโดนทำโทษดีกว่า
ครับผม
เกมนี้ เดี๋ยวภายในเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ เราจะไปติดตามดูกันว่า จะเล่นยังไงแล้วเกมจะมีลักษณะไงจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันครับ ไปนี่ครับ เกมนี้ก็มีอยู่ว่าใครทายผิดโดนทำโทษนะครับ แต่ของทำโทษคืออะไร เดี๋ยวไว้ค่อยติดตามตอนคนทำผิดนะครับ
อ่านผิดเปล่า
เกมนี้นะครับก็คือว่าผมอ่ะจะมีไม้กายสิทธิ์หนึ่งอันนะทุกคน
โอเคครับ
<laughs> ไม้นี้จะชี้ไปตรงตัวหนังสือนี่ครับ ที่เขียนเป็นพวกสัตว์ต่างๆนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ถ้าผมชี้ตรงนี้ปุ๊บคำว่าวัว แต่ไม่ได้ถูกคำว่าวัวนะ ก็ต้องพูดสัตว์ตัวอื่นนะครับ ห้ามพูดคำว่าวัวนะ ถ้าพูดคำว่าวัวว่างัว <laughs> ถ้าพูดคำว่างัวถือว่าคุณพูดผิด คุณก็จะถูกทำโทษนะ แต่ถ้าเกิดผมชี้ตรงคำว่างัวปุ๊บ ปลายไม้นะโดนคำว่างัวปุ๊บ คุณก็ต้องพูดคำว่างัวเลยนะ แต่ถ้าคุณพูดช้าแต่ผมว่าผมชี้แล้วปุ๊บ ก็ต้องพูดเลยวัวอย่างเงี้ยห้ามว่าอึ๊บอย่างนี้ถือว่าไม่ได้ครับ ถือว่า
อ๋อ
แพ้นะครับ ต้องถูกทำโทษนะครับเข้าใจยัง
ถ้าไม่ชี้คือไงชี้
ถ้าชี้คือแบบว่าเราแล้วแต่เราอาจจะชี้ตัวอะไรก็ได้ แต่ถ้าชี้ปุ๊บต้องอ่านเลย อ่านชื่อเลย ชื่อสัตว์ว่า อันเนี้ยแผ่นเนี้ยชื่อสัตว์ว่าอะไร
โอเคครับ
แต่ถ้าไม่โดนคำว่าวัวโดนสีแทนเงี้ย คุณก็ต้องพูดสัตว์ตัวอื่นที่ไม่ใช่ในรูปนี้ เข้าใจยัง
อ๋อถ้าชี้สีก็คือต้องสัตว์ตัวอื่นแต่ถ้าชี้คำว่าวัวก็ต้อง
ต้องอ่านคำว่าวัว
ว่าวัว
โอเคครับ
โอเคไหม เข้าใจนะ เข้าใจยัง คุณตุ้มเข้าใจนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมานะออกก่อน ว่าใครจะเป็นคนเริ่มเล่นนะครับอ้าวอันนี้ออก
ได้เลยครับผม
ใครออกก่อน เล่นก่อนครับผมจะเป็นกรรมการดูอ้าว 1 2 3โอ้ยแม่ออกช้า โกงอีกแล้วไวๆดิ1 2 3อ้าวยังครับยัง1 2 3เฮ้ยมันตรงกันเหลือเกินนะตาออกก่อนเล่นก่อนนะแล้ว3คน <laughs> เฮ้ยออกกันเป็นแต่ดำกับขาวไงเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยโกงงี้อ่ะทั้งวันทั้งคืนก็ไม่หมดหรอก เอาอ้าว9คนที่2อ่ะแต่นี้แม่
ไม่นี่ยาผ่องคนที่
อ๋
ยายคนที่สอง
สอง
อแม่คนที่2ออกมา
อ่ะ
ต่อไป
อ้าว
เอาอาม
ตาคนที่สามตาคนที่สามอามคนที่สี่
อามคนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มที่ต้านก่อนนะทุกคน
ครับผม
คือชี้แล้วอ่านเลยนะ ถ้าอ่านช้าปุ๊บ ถือว่าแพ้เลยนะ
อันนี้มีกี่คำ
แล้วแต่จะชี้แล้วแต่ไม้จะไปตกตรงไหน ปลายไม้ตกตรงไหนก็ต้องอ่านคำนั้นนะ พร้อม
ครับ
วัวก็ต้องเอาวัว
สี่ เอาสัตว์อะไรก็ได้ในนั้นใช่ไหมหรือว่าคิดเอาเองก็ได้
หอย
ช้าไม่ได้ไม่ได้ช้าไม่ได้ไม่ได้
อ้าวไม่ได้เหรอะ แบบนี้อ่ะ อ๋อ
อันนี้ test ก่อน test ก่อนครั้งแรก ถ้าช้าปุ๊บไม่ได้นะต้องแบบไวๆนะ อันนี้เอาจริงแล้วนะ
ไก่
อ้าวผ่านครับ แม่มา ครับทับทับทาดาดันแทงแทงตึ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 ง
ลิง
ว้ายไม่ได้ครับไม้อยู่สีดำครับ ช้างเป็นลิงได้ไงเนี่ยช้างเนี่ยโอ้ยไม่ได้ครับเอาเครื่องลงโทษมาครับ เนี่ยหนูชี้ช้างแม่ไปอ่านลิงทำไมอะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเราเนี่ย เอา นี่คือบทลงโทษของเราครับ ใครที่อ่านผิดก็จะต้องกินมะนาว1 ชิ้น หวานใช่ไหมหน้าอะไรเงี้ย ฮะ อ๋อจะต่อใช่ไหมเนี่ย
แล้ว
พร้อมยัง ไวๆนะอ่านไวๆนะ
ม้า
เฮ้ยมาอะไรไปโดนสี ต้อง เอานี่มาก่อน เอาไป1 ชิ้นเผื่อจะเองจะได้เสียงดีๆไงเองอ่านผิดอ่ะ เป็นไง ดูว่าชี้อะไรชี้สีบอกสัตว์ตัวอื่นถ้าชี้สีดำมีชื่อสัตว์ก็ให้อ่านสัตว์ตัวนั้น โอเค แดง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 จะไปออกที่อะไรครับว่าซา ซา ปั๊บ
ไม่
เฮ้ย
อ่า
ลังเลเลยเอา รอบนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็น ชี้
ถ้าสมมติว่าไม่ผ่านสองรอบก็กินสองคำเลย
โอเค เริ่มนะครับ เฮ้ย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 แม่งมาไวเลยวะนี่ จะมาเฮ้ยใช่
ผ่าน
โอเคเดี๋ยวทีนะ เฮ้ยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หนู
ว้าวผ่านครับโอเค นี่ความยากก็เริ่มขึ้นแล้วครับ
โอเคครับผม
เอายังครับ
ครับ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ไก่
เฮ้ยช้าไป
เอ้ย
ช้าไปไม่ได้ เอาครับเลือกครับ
ครับ
น่าอร่อยอ่ะ อร่อยเหมือนกันเนี่ย
โอ้โห
เป็นไงครับ รู้สึกว่ามันหวานใช่ไหมทำหน้าอย่างเงี้ย
เปรี้ยวเลยนะ
เจอนะ
อีกทีครับ เฮ้ย
ช้าง
เฮ้ยไม่ใช่ช้าง
โดน เอ้าไม่โดนเหรอ
ไหน ไม้
โอ้ยสองรอบ
เอาตรงนี้ครับ ใคร ถือว่าเนี่ยเป็นต้าเป็นผู้โชคดีนะได้กินก่อนรู้ป่ะเพราะอะไรครับเพราะอันหลังๆอ่ะมันจะเป็นชิ้นใหญ่แล้ว เฮ้ย
อืม
อร่อยครับต้าบอกอร่อยครับ แม่
เนี่ย
ไม่ได้เรื่องนะเนี่ยโกงนะเนี่ยจะให้เขาแซงคิวเนี่ยเราเนี่ย พร้อมนะ สองครั้งนะรอบนี้สองครั้งนะ เฮ้ย
หมา
เอ้ยยัง
เรียบร้อย
เอา มาเลยยังไม่ทันจะแบบนั่นเลยโอ้รีบถ่ายเอาไปกินให้เสียงดีก่อน เสียงดีเปล่าแสดงว่าเสียงไม่ค่อยดี โอเค ตัวสั่น
เปรี้ยว
ดูให้ดีๆดูให้ดีๆเวลาแบบว่าไม้มันไปลงแล้วมันหยุดยังโอเคนะ ถ้าไม้ยังไม่หยุดห้ามพูดนะ เฮ้ย
หมี
อะไรยังไม่เดียวเลย หมี อะไรอ่ะ ผมยังไม่เอาเลยแม่เอามาหมีตรงนี้เนี่ยมาเอาหมีไป เอาชิ้นเล็กๆไว้เดี๋ยวชิ้นใหญ่ๆให้เด็กๆมัน
ตามมาก
เก้าโดนไปกี่ทีวะ
ที่เดียว
ทีเดียว
หนาว
เอาเดี๋ยวเอาอีกสองทีนะโดนอ่ะ พร้อมอ่ะ หนึ่งสองปึ๊บ
หมู
เฮ้ยนาน
อ้าว
ไม่ได้นานเอามา นานเกินไม่ได้ ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เด็ก
เดี๋ยว
บีบน้อยไปเปล่า
บีบน้อยไม่เปล่าแหไหนทำหมด เฮ้ย
เอ้ยตา
ดำปลอมทำหน้าโกงว่ะเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตานี้ให้นะผ่องบีบให้ไง
เดี๋ยวตานี้เดี๋ยวผมบีบเองนะ ก้าวเริ่มโกงแล้วเริ่มโกงแล้ว
เอายังฉลาด
ไอ้นี่มันร้ายได้ เดี๋ยวนะพร้อม หนึ่งสองสาม
นก
เฮ้ยนกอะไรอยู่ตรงสี
มันมองไม่เห็นอะ
เรียบร้อย
เฮ้ยมานี่ครับ
มาบีบ
ไอ้ตัวนี้มันโกง มานี่
อาปาก
อาปาก ไอ้ตัวนี้มันโกงครับเราทุกคนจะต้องจัดการนั่นเอง เป็นไง
เปรี้ยว ปืดปืด
เฮ้ย ลิ้นเสียแล้วแน่เลยนี่แสดงว่าลิ้นไม่ดีแล้วต้องไปหาหมอแล้วตอนนี้เรามากติกาเข้มข้นขึ้นนี้นะครับรอบตัดเชือกนะครับ เพราะว่าอาหารหลักของเราจะหมดแล้วนะครับเพราะว่า
เหลือแต่ลูกใหญ่แล้ว
เปลี่ยนกติกาก็คือถ้าผมชี้สีฟ้าโดนสีฟ้าคุณก็ต้องบอกสัตว์ที่อยู่ในสีฟ้ามาให้ได้นะถ้าชี้สีเหลืองก็ต้องบอกสัตว์ในชื่อสีเหลืองมาให้ได้นะครับ
ฟ้า
อ่านไว้ก่อน
แต่ถ้าโดนไก่ก็คือโดนไก่ก็ชี้อ่านไก่นะครับโอเคพร้อมยังครับ
ครับผม
โหตาประมวลผลใหญ่เลยเว้ย หนึ่งสองสาม อ่ะเบียร์แฮปปี้
แดง
ไม่ใช่แดง เหลือ ไม่ เข้าใจนะเข้าใจกติกาใหม่นะ โอเคนะพร้อม เปล่า ปึ๊บปึ๊บ
หมูหมาแมวหอย
อะไร ไม่สี มันมีอะไรมั่งไก่หมูเป็ดไม่ได้มาโดน
ค้างนะเปิดค้าง
กูชี้สีแม่ต้องบอกภายในสีเหลืองว่ามีอะไรบ้างห้ามพูดตัวป้ายเดิม
ค้างไว้นะ
เปิดไว้ก่อนได้ไหม
ค้างนี่ทำปุ่ม ค้างนะ
แบบว่าพอชี้ปุ๊บแล้วเสียงจะออกมาเปล่งเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้เปิดตาลองทำมันมีสามปุ่ม
ชุ่มคอ
เป็นเสียงเป็นชื่อนั้นเลยนะโอเคนะครับ
เอาปุ่มตรงกลาง กดค้างไว้อะ
พับพับ
แล้วก็ค่อยปล่อย
พับ
อย่าเพิ่งเปิด
พับ
ช้าง
พับเดี๋ยวดิยังอะไร
หมา
มาอะไร มันมาเหรอเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดครับเอามา เอ๊ะ แม่โดนอยู่คนเดียวเลยเนี่ยโดนเยอะสุดเลยมั้งเนี่ย นะ แสดงว่าชอบกินมะนาวเนี่ย
ชอบกินมะนาวอร่อย
รู้เลย รู้เลยว่าชอบกินมะนาวพร้อมยัง
เอาละครับ
แต่เข้าใจกติกานะโอเค มองให้ดีนะปลายไม้อยู่ไหนเฮ้ย <laughs> ไม่ใช่เหรอ นึกว่าสีดำเลยฮะจะไปจิ้มสีดำแล้วเอา เฮ้ย
กด โดนโดน
อ้าวโอเคโอเคครับกบครับรอดรอด เอ๊ะซาปั๊บปั๊บ มาอะไรฮะมันชักเหรอชักเหรอ เอาถ้าชักก็เอาไป ชักก็เฮ้ยไอ้นี่ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวต้องบีบเองว่ะตัวนี้มันลายแผนการมันดีนี่
อาปากกว้างๆเลย
เป็นไง
เสีย
เฮ้ยแสดงว่าลิ้นไม่ดีแล้ว ไอ้นี่น่าจะเป็นลิ้นเสียระบบลิ้นเสีย
จระเข้ผมเป็นจระเข้
อ๋อเป็นลิ้นจระเข้ นะกินปลาชอบกินพวกดิบๆอะนะ
กินอะไรไม่รู้แล้ว
ถ้าชี้สีนี่ก็คืออ่านช้างงูกบหนู
นี่ ห้ามอ่านป้ายที่เป็นตัวของมัน
อ๋อ
ต้องอ่านภายในสีว่ามันมีตัวอะไรบ้าง โอเคนะ เออซ่า เฮ้ย
หนู
อะไรนะ
หนู
หนู เนี่ยหนูอะ เป็นไงครับเครื่องเพิ่มเสียงเรา รู้สึกว่าน้องจะเสียงใสขึ้นมาครับ
เปรี้ยวมาก
ทำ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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชับพับพับฟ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 ับ
ไก่
เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้ไม่โดนไม่โดนไม่ใช่ไก่
เอา
เอาไว้ครับ ไม่ใช่ไก่ครับไม่ใช่ไก่
โอ้ยอร่อยแต้วอ่ะ